สวัสดีครับ วิธีมัดใจชายหนุ่มในแต่ละราศีครับ ในรอบนี้จะเป็นราศี สิงห์ กันย์ ตุล แล้วก็ ราศีพิจิกครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีมัดใจชายหนุ่มในแต่ละราศี ซึ่งแต่ละราศีก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เราจะได้รู้ว่า จะมัดใจชายหนุ่มในราศีที่เป็นที่เรามุ่งหวังได้ยังไงครับ ราศีถัดมาคือราศีสิงห์ครับ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม หนุ่มราศีสิงห์ เจ้าแห่งสัตว์ทั้งหลาย เขาเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าผู้ปกครองทุกคนและทุกสิ่ง ชายราศีสิงห์ มีความสามารถเฉพาะตัวที่เด่นมาก คือเขาสามารถทำให้คนรักและนิยมชมชอบเขาได้ ด้วยความสนิทใจ ด้วยคำพูดและรอยยิ้มของเขาเพียงแค่นั้น บุคลิกท่วงท่าหน้าตา สิงห์ก็คือราชสีห์ หัวโตใหญ่ คอกลม ท่าเดินไม่เหมือนใคร ไม่ได้ไม่มีเฉื่อยชา เนิบนาบเด็ดขาด แม้แต่ในยามที่เขามีทุกข์อยู่เต็มหัวใจก็ตาม รูปร่างสันทัด ผิวค่อนข้างเข้ม แต่ก็ไม่ถึงกับดำ บ่ากว้าง ไหล่ตัน หลังเต็ม ดูเป็นคนองอาจ และดูน่ากลัว แต่คุณดูแววตาเขาสิ เขาเป็นคนที่ใจดี มีเมตตาปราณีมากกว่า มากกว่าใครๆในทุกราศี ลักษณะอุปนิสัยของคนราศีสิงห์ หนุ่มราศีสิงห์ สิงโตหนุ่ม เป็นคนเลือดร้อน โกรธง่ายแต่หายเร็ว เป็นคนใจกว้าง ไม่ผูกใจเจ็บใคร และมักมองโลกในแง่ดีเสมอ เป็นคนที่มีรสนิยมดี ชอบของแพงและทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือแม้แต่กระทั่งอาหาร สำหรับเขาแล้ว ทุกอย่างต้องผ่านการเลือกสรรและจัดว่าเป็นของดีจริงๆ หนุ่มราศีสิงห์ ไม่ชอบกินอาหารคนเดียว เขาชอบอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูง ชอบการสังสรรค์ ชอบที่จะได้เล่าได้คุยเรื่องสนุกสนานและตื่นเต้นเสมอๆ เขาเป็นคนคุยสนุก จึงมีเพื่อนเยอะและออกจะเจ้าชู้สักหน่อย วิธีมัดใจชายหนุ่มที่เกิดราศีสิงห์ สำหรับสาวๆที่สนใจชายหนุ่มที่เกิดราศีสิงห์ อยากผูกใจสิงห์หนุ่ม ต้องทำตัวให้เป็นคนโรแมนติก หัดใช้น้ำหอมอย่างดี กลิ่นยวนใจ เปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าเนื้อบางลื่นๆ แทนผ้าหนาๆ แต่งตัวให้สวยและทันสมัยเสมอ อย่าให้เขารู้สึกอายเมื่อควงคุณไปไหนๆ คุณต้องทำให้เขาภาคภูมิใจในตัวคุณเสมอ เขาชอบให้คนฟังเรื่องราวหรือแผนการต่างๆ คุณต้องไม่ขัดคอเขา และต้องให้ความสนใจในเรื่องที่เขาเล่า ชมเขาว่าเขาฉลาดรอบรู้สารพัด จริงใจซะหน่อยนะครับ อย่าเสแสร้ง ถ้าเขาจับได้ว่าคุณแกล้งยอเขา เขาจะถือว่าคุณไม่จริงใจ และอาจจะเลิกคบไปเลยก็ได้ เวลาไปไหนมาไหนกับเขา คุณต้องให้เขาเป็นคนออกความเห็น และมอบให้เขาเป็นผู้นำ และคุณจะต้องทำตัวเป็นผู้ตามที่ดีด้วยนะครับ ความรักเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขา คนอย่างเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อรักใครข้างเดียว ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องแสดงให้เขารู้ว่า คุณเองก็รักเขา และถ้าคุณรักเขาแล้ว คุณจะปันใจให้ชายอื่นไม่ได้ตลอดชีวิต คุณจะต้องรักเขาและซื่อสัตย์ต่อเขาเพียงคนเดียวครับ คราวนี้เรามาดูราศีที่เหมาะกับชายหนุ่มที่เกิดราศีสิงห์กันบ้าง ความสัมพันธ์กับสาวราศีอื่นนั่นเองครับ ราศีกรกฎ ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ เป็นคนโรแมนติกเหมือนกัน ราศีกันย์ ยี่สิบสี่ สิงหาถึง ยี่สิบสาม กันยายน มีทะเลาะกันบ้าง แต่จะคืนดีกันเร็ว ราศีตุล ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ เป็นแบบว่าพี่ว่าไงน้องจำใจพี่ ลักษณะของหนุ่มราศีสิงห์ที่มีความสัมพันธ์ได้ลงตัวกับสาวราศีทั้งสามราศีเนี่ยนะครับ คือกรกฎกันและตุลนั่นเองครับ เรามาดูหนุ่มราศีต่อไปกันบ้างครับ ราศีถัดมาชายหนุ่มที่เกิดในราศี ยี่สิบสี่ สิงหาคมเกิดที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ชายหนุ่มที่เกิดในราศีกันนั่นเอง หนุ่มกันเป็นคนเจ้าชู้เงียบ เปลี่ยนคู่ควงบ่อย เป็นหนุ่มขี้รำคาญ ชอบความเนียบ เป็นคนที่เด่นออกมาจากกลุ่มคน โดยไม่ต้องไปยืนอยู่ตรงกลางกลุ่มคนเหล่านั้น ชอบที่จะยืนฟังอย่างสังเกตมากกว่าพูด ตอนที่ยืนฟังนิ่งๆนั่นแหละ คือตอนที่เขากำลังคิดว่าจะพูดกับใครดี บุคลิกท่วงท่าหน้าตานะครับ หนุ่มราศีกันเป็นหนุ่มที่รักษาความสะอาดของตัวเองเป็นอย่างดี หน้าตาสะอาดหมดจด บ่ากว้าง แขนขายาว นิ้วยาวเรียบ มือสวย ชอบทำมือทำไม้เวลาพูด เล็บสวยและสะอาดอยู่เสมอครับ เดินเร็ว ย่ำส้นเท้าหนัก ผิวพรรณค่อนข้างคล้ำ ลักษณะอุปนิสัยแล้วเป็นผู้ชายที่ดูแลสุขภาพของตัวเองได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาหารและยาครับ เป็นคนรักสะอาดเอามากๆทีเดียว แม้แต่ภาชนะที่ใส่อาหารก็ไม่ปล่อยปละละเลย แต่งตัวเรียบร้อย ไม่ชอบไว้หนวด เพราะเขาจะบอกว่ามันดูแลยากและดูสกปรก เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ไม่จำเป็นจะไม่ยอมจ่ายเด็ดขาด ผู้ชายราศีกันย์กับเวลาเป็นของคู่กัน เขาเป็นคนตรงต่อเวลามาก จะไม่ปล่อยให้ใครคอย ปากจัด ชอบวิจารณ์คน แต่เขาก็รู้จักกาลเทศะดีว่า ตอนไหนและคนไหนเขาควรจะวิจารณ์ครับ ชอบหัวเราะ ไม่ชอบคนพูดจาหยาบคาย ไม่ชอบคนที่ทำอะไรเร็วปูดปาด ไม่ชอบคนลุ่มล่าม ไม่ชอบผู้หญิงเปรี้ยว หรือแม้แต่กระทั่งคนที่แต่งตัวลุงลังไม่เรียบร้อย หนุ่มราศีกันย์คนนี้เรื่องมาก ขี้รำคาญไปหมดเสียทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับสาวๆที่สนใจชายหนุ่มที่เกิดในราศีกันย์ วิธีมัดใจมีดังนี้ครับ ไม่จับไม่ได้ โดยเฉพาะหนุ่มราศีกันย์ เขาจะไม่โดดเข้ามาให้คุณจับหรอก คุณจะต้องตามไล่กัน แทบเหนื่อยตายจึงจะสำเร็จ หนุ่มราศีกันย์รักความสะอาดและพิถีพิถันในเรื่องของสุขภาพและอาหารการกิน ถ้าคุณชวนเขาไปทานข้าวที่บ้าน คุณต้องดูแลช้อนให้มันวาว จานชามให้สะอาดเอี่ยมอ่อง แก้วน้ำให้เป็นคราบ และเวลาที่คุณดื่มน้ำ พยายามอย่าให้มีคราบลิปสติกของคุณติดแก้วเชียวละ แล้วรายการอาหารก็ควรเลือกสรรอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ อุดมด้วยโปรตีนและวิตามิน แต่น้อยด้วยไขมันและคอเลสเตอรอล หนุ่มราศีกันย์เขาก็จะทึ่งคุณมากทีเดียวเชียวล่ะ การที่จะจับหนุ่มราศีกันย์ให้อยู่หมัด คุณต้องแสดงละครเก่งนะครับ แสดงได้หลายบทบาท ถ้าเล่นอยู่บนบทเดียว พ่อเจ้าประคุณก็จะเบื่อ ยิ่งคุณเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ อย่าให้เขานึกดูถูกคุณได้ แม้แต่ขณะเดียวว่า คุณเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาที่ไม่เก่งอะไรเป็นพิเศษเลย เขาเป็นคนหัวเราะเสียงดัง แต่ชอบให้แฟนยิ้มเฉยๆ ถ้าเสียใจไม่ต้องร้องไห้ฟูมฟายให้ยืดยาว แค่ทำหน้าเศร้าๆก็พอแล้ว เดี๋ยวเขาจะปลอบคุณเอง ถ้าคุณทำให้เขารักได้ เขาจะเลิกแสวงหาผู้หญิงคนอื่นอีก เขาจะทุ่มเทความรักให้คุณ และจะดูแลคุณอย่างดีทีเดียวครับ ชายหนุ่มที่เกิดราศีกันย์จะมีความสัมพันธ์กับสาวราศีดังต่อไปนี้นะครับ ราศีเมถุน ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สาวร่าเริงสดใส รักเดียวใจเดียวดี ราศีตุล ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ผู้หญิงเรียบร้อย มีเหตุผล พิจิก ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เป็นแม่บ้านแม่เรือน ทำอาหารเก่ง เรามาดูราศีถัดไปกันเลยครับ ราศีถัดไปชายหนุ่มที่เกิดราศีตุลนะครับ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ชายหนุ่มในราศีตุล ลักษณะก็คือ หล่อเหลือเกิน หนุ่มตุลราศีมหาเสน่ห์ หน้าตาท่าทางเหลือหลาย น่าประทับใจไปหมด แม่เหล็กดึงดูดพลังมหาศาลแท่งใหญ่ มีแรงดึงดูดมากเท่าไหร่ ชายตุลก็เช่นกัน สาวๆเห็นแล้ว อดไม่ได้ที่จะเก็บเขาไปฝันถึง บุคลิกท่วงท่าหน้าตา ชายหนุ่มราศีตุลมีดวงตามหาเสน่ห์ เป็นดวงตาที่สามารถยิ้มได้ พูดได้ ขบขันและเกี้ยวพาราศีสาวๆได้พร้อม เป็นดวงตาที่ทำให้สาวๆตกหลุมรัก และเก็บเอาไปฝันถึงมากต่อมาก คิ้วก็สวยเข้ากันได้ดีกับดวงตา รูปร่างค่อนข้างเพรียว และจะออกไปทางผอม ตัวตรงกระดูกไม่ใหญ่นัก แขนยาว เนื้อแน่น หนุ่มราศีตุลนี้รูปร่างหน้าตา แลดูหล่อแบบปราณีต หนุ่มตุลจะมี ตะโพกเล็กช่วงท่อนบนออกจะผอมบาง แต่ท่าทางเวลาย่างเท้าของเขาจะดูสง่า และสามารถเดินได้ น่าดูจนคนอื่นลืมไปหมด ว่าเขามีส่วนด้อยของร่างกายตรงไหน ลักษณะหรืออุปนิสัยนะครับ ชาวราศีตุลเป็นพวกที่ชอบช่วยเหลือคน รักเพื่อนมนุษย์ แต่ไม่แน่วแน่อยู่กับใคร หรือชอบใครเป็นพิเศษ เขาต้องการเผื่อแผ่ความดีและความรักของเขาให้กับคนทั่วๆไป ไม่เฉพาะเจาะจงให้กับใครคนใดคนหนึ่ง สำหรับการแต่งตัวของหนุ่มราศีนี้ หนุ่มราศีตุลชอบเสื้อเชิ้ตสปอร์ตง่ายๆ และกางเกงขายาวที่ตัดเย็บด้วยฝีมืออันปราณีต เสื้อผ้าของเขาเป็นแบบง่ายๆ สบายๆ แต่ต้องปราณีต น้ำหอมกลิ่นอ่อนๆ เครื่องประดับเพียงแค่แหวนรุ่นหรือแหวนนามสกุลวงเดียวก็พอแล้ว หนุ่มราศีตุลรักความเรียบง่ายและไม่นิยมของเทียมนะครับ หนุ่มราศีตุลไม่ชอบสีฉูดฉาด ชอบและตื่นเต้นพอใจถ้าได้เห็นสีสันของธรรมชาติ เขาชอบหัวเราะและบางครั้งหัวเราะได้ดังจนน่าตกใจ บางครั้งก็ยิ้มเล็กยิ้มน้อย มีหลายแบบ แต่แบบที่แน่ๆที่หนุ่มตุลไม่ยิ้มก็คือการยิ้มเยาะ สำหรับสาวๆที่จะมัดใจชายหนุ่มที่เกิดราศีตุลนะครับ หนุ่มราศีตุลเป็นหนุ่มที่ช่างเลือกพอสมควร เป็นคนที่ไม่ชอบตัดสินใจอะไรโดยเร็วหรือฉาบฉวย หนุ่มราศีตุลจะเป็นลักษณะของคนพูดตรง ประเภทว่าอะไรก็ว่ามา ถ้าคุณคิดจะชวนเขาไปไหน ก็ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกครับ เขาไม่คิดมากหรอกว่าใครเป็นคนชวนก่อน แต่ต้องระวังอย่าได้แสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือสนิทสนมกับเขาเร็วเกินไป แสดงออกอย่างซื่อๆ พูดจาน่ารักน่ารัก พูดชมเขาบ้าง ถ้าคุณไม่ชมเขาเลย เขาจะรู้สึกว่าคุณกระด้างไปหน่อย อย่าทะเลาะกับเขา อย่าหาเรื่องเขา เขาจะคิดว่าคุณเป็นคนที่ไร้ซึ่งเหตุผล หนุ่มราศีตุลชอบแสดงความรักด้วยดวงตา วาจาท่าทาง แสดงให้เขารู้ว่าคุณพอใจเขา ทุกอย่างให้เขาแสดงอย่างเชื่องช้า เหมือนไม่อยากเชื่อว่าความฝันจะเป็นจริง เนื่องจากชายผู้นี้บางครั้งก็ใจดีมากเกินไป เขาจึงต้องการคนอารมณ์ที่คงที่ มีนิสัยเหมือนกับเขา เข้าใจเขา หัวเราะในสิ่งเดียวกับเขา รักความยุติธรรมเหมือนกับเขา โดยสรุปแล้ว อุปนิสัยของคุณต้องเข้ากับเขาได้ดี และที่สำคัญก็คือ เขาเป็นคนซื่อสัตย์ และไม่มีวันหักหลังคุณอย่างแน่นอน หนุ่มราศีตุลเหมาะกับสาวราศีไหน ความสัมพันธ์ของสาวในราศีอื่นๆที่เหมาะกับราศีตุลนะครับ ราศีพฤษภ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สาวสวยอารมณ์มั่นคง เยือกเย็น รักกันได้นาน ราศีกันย์ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายน ความละเอียด การเอาใจใส่ที่ดี เข้ากันได้ดี ราศีสิงห์ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ใจร้อนไปนิด แต่ก็โรแมนติกดี ชีวิตจะได้มีรสชาติ อันนี้จะเป็นราศีที่เหมาะกับหนุ่มราศีตุลนะครับ สรุปอีกครั้งก็คือ ราศีพฤษภ ราศีกันย์ และราศีสิงห์นั่นเองครับ เรามาดูราศีถัดมากันบ้าง ชายหนุ่มที่เกิดในราศีพิจิกครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ หนุ่มราศีพิจิก ราศีนี้จะเป็นราศีที่อยู่ในบังคับบัญชาของเทพเจ้าแห่งสงคราม เมื่อพูดถึงสงครามก็หมายถึงเสียงระเบิดตูมตาม ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ก่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า น่าตื่นเต้น และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ บุคลิกท่วงท่าหน้าตา หนุ่มพิจิก มีธรรมชาติที่ลึกลับ ชวนให้ติดใจสงสัยอยู่ได้บ่อยๆ มีเรี่ยวแรงมากดังช้างสาร มีบุคลิกที่เด่นสะดุดตา สูงปานกลาง และเป็นคนที่ คล่องแคล่วว่องไว คิ้วดกและเห็นได้ชัด สีหน้าเปลี่ยนอยู่เสมอ เมื่อมีความรู้สึกใดในใจก็จะแสดงออกทันทีทางสีหน้า เป็นคนไม่พูดมาก คนใกล้ชิดต้องหมั่นสังเกตแววตาและสีหน้าของเขา แล้วจะรู้เองว่าเขาคิดอะไร ดวงตาสีน้ำตาลแก่ จับจ้องลึกซึ้ง ลึกซึ้ง แน่วแน่ คนที่ถูกหนุ่มพิจิกจ้องจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆ แล้วแต่ว่าเขาต้องการส่งกระแสจิตให้รู้ว่าเป็นประการใดนั่นเองครับ อุปนิสัย หนุ่มราศีพิจิก เป็นคนแปลก ไม่ใช่คนเอาใจหรือตามใจใคร ถ้าคุณบอกว่าไม่ เขาจะแปลเป็นเอาเลย อารมณ์เขาหมุนเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกังหันต้องลมนั่นเองครับ มีนิสัยชอบวิจารณ์ ปากเสีย เป็นคนรั้นและหัวแข็งพอดู คนที่คิดว่าจะโต้วาทีกับเขา ต้องหาคำตอบและเหตุผลมาหักล้างเขาให้เด็ดขาด ไม่งั้นถูกหนุ่มพิจิกไล่จนจนมุมแน่นอนครับ ในด้านของความรัก หนุ่มคนนี้เปรียบดังวัตถุไวไฟ หลงรักคนง่าย ประเภทเจอปุ๊บ รักปั๊บ เอามาใฝ่ฝันได้เป็นคุ้งเป็นแคว โดยที่ยังไม่รู้จักกันดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณโดนหลอกให้หลงรักเหมือนถูกอกหัก เขาก็จะกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งได้เหมือนกันครับ เครียดแค้น ชิงชัง และลืมอดีตอันเจ็บปวด ได้รวดเร็วเช่นกัน การแต่งกายของหนุ่มพิจิกเหมือนในแบบเดินออกมาจากหนังสือนิตยสารยังไงอย่างนั้นเลย เขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแบบเรียบๆ แต่พิถีพิถันในการตัดเย็บ เขามีญาณวิเศษเรื่องการแต่งตัว สามารถเดาได้ว่าไปเจอใครควรใส่ชุดไหน หนุ่มราศีพิจิกจะเป็นคนเจ้าชู้ และเป็นนักดื่มตัวยง อย่าได้คิดมอมเหล้าเขาเด็ดขาด วิธีนี้ใช้กับเขาไม่ได้ผลนะครับ สำหรับสาวๆที่ต้องการมัดใจชายหนุ่มที่เกิดราศีพิจิก หนุ่มพิจิกไม่ถือสาหาอาความอะไร ถ้าหากคุณทอดสะพานให้เขาก่อน เขาเป็นคนที่เอาจริงเรื่องความรักและคาดคะเนน้ำใจอีกฝ่ายได้เก่ง เมื่อมีนัดกับเขาคุณไม่ต้องแต่งตัวเลิศเลอนัก จงแต่งตัวลำลองธรรมดาธรรมดาดูสบายสบายใช้น้ำหอมกลิ่นแรงสักหน่อย แต่ต้องเหมาะกับตัวคุณ สาวที่จะรักหนุ่มพิจิกต้องพยายามปรับตัวให้โอนอ่อนผ่อนตาม เขาอย่าได้คิดแข็งขืนหรือเปลี่ยนความคิดของเขาเลย คนอย่างเขาไม่ยอมเปลี่ยนความคิดและนิสัยของตัวเองเด็ดขาด ดีแต่ที่ว่าเขาเป็นคนโรแมนติกพอสมควร เขาชอบผู้หญิงชนิดที่ดูเป็นผู้ดี อ่อนหวาน ชอบคนน่ารัก คุณสมบัติของเธอจะทำให้เขาไม่กลายเป็นคนแข็งกระด้านจนเกินไปนักครับ คราวคราวนี้เรามาดูว่า สาวราศีไหนที่จะเหมาะสมกับหนุ่มราศีพิจิกกันบ้างครับ ความสัมพันธ์กับสาวราศีอื่น ราศีกันย์ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสาม กันยายนครับ สาวอ่อนหวานน่ารัก มีคุณธรรม ไม่ค่อยโต้แย้งให้เสียอารมณ์ ราศีตุล ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม นิสัยเข้ากันได้ดี มีความแปลกๆในตัวเหมือนๆกัน ราศีธนู ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เธอพร้อมที่จะเป็นผู้ตามและนิยมชายที่มีลักษณะเป็นผู้นำนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นราศีของสาวที่เหมาะกับหนุ่มราศีพิจิกนะครับ จะสรุปอีกครั้งก็คือ หนุ่มราศีพิจิกก็จะเหมาะกับราศีกันย์ ราศีตุลและราศีธนูนั่นเองครับ วันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ